เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็กลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะมาเล่นด่านของ Collection of Epic Battle นะครับผมก็หลังจากที่เล่นไปแล้ว mission ที่หนึ่งผ่านไป mission ของ Full Power ภายในคลิปนี้จะเป็น mission แคทใหม่ของ Freezer แอล อาร์ ตัวใหม่นะครับผม Sword Enemy แคทใหม่นั่นเองนะซึ่งผมจะใช้เป็นทีมของ Freezer ล้วนเลยนะครับผม อย่างที่เห็นนะครับมีฟรีเซอร์ในทีมนี่คือมีทุกร่างเลยตั้งแต่ร่างแรกไปจนถึงร่างทองนะครับผมนี่ถ้าผมมี แอล อาร์ Freezer ร้อยเปอร์เซ็นต์ Full Power นี่แบบมันจะมันจะสุดยอดมากเลยนะแต่ไม่มียังไม่ได้นะครับผมฟรีเซอร์ก็ไม่ได้โกคูก็ไม่ได้นะครับก็หวังว่าผมจะได้ในช่วงกิจกรรมก่อนจะไปอะไรอย่างนั้นต้องได้บ้างแหละสักตัวหนึ่งอาจจะมาช้าหน่อยอะไรอย่างนั้นนะครับยังแอบหวังเหมือนกันนะเออ นั่นแหละก็มาไม่ต้องอะไรมากแล้วนะครับ เราก็พอมีประสบการณ์มากแล้วนะครับจากการเล่นผ่านไปครั้งแรกในคลิปแรกของ Mission Full Power ก็เรียกได้ว่าด่านก็ค่อนข้างจะสนุกดีนะจากที่ลองมาเล่นครั้งแรกก็ถือว่าเป็น First Impression ที่โอเคนะ เป็นด่านที่จะบอกว่าเป็นเกมยาวก็ไม่ใช่เต็มปากนะครับเป็นทั้งเกมสั้นแล้วก็เกมยาวในด่านเดียวกันนะเออถือว่าเจ๋งมากเลยแล้วก็ด่านใช้เวลาในการเล่นนานด้วยเหมือนว่าด่านจะเล่นแบบว่าจบต่อ phase ไม่ได้นานมากแต่ว่าถ้าเรานับรวมเวลาทั้งด่านเนี่ยเล่นผ่านทุกด่านทุก phase นี่คือก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับงั้นคือเราจะรีบไปเลยนะครับไม่ต้องอะไรมากนะฮะ ทีมผมนี่คือใช้ผู้นำเป็นของฟรีเซอร์สีเขียว ที่เพิ่งได้ อี ซี เอ ไปก็อาจจะนำเปอร์เซ็นต์ได้น้อยหน่อยนำแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้นำเยอะมาก ทำไงได้ผมไม่ได้มี แอล อาร์ ฟรีเซอร์ไงก็เลยต้องใช้ฟรีเซอร์ตัวนี้ใช้ไปก่อนเป็นผู้นำไปก่อนนะครับ แต่ก็ ถ้าดูแล้วก็ทีมนี้ก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะดูทรงก็ ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะปัญหาไม่น่าจะมีเพราะว่าทีมมันตีแรงอยู่แล้วอะดูดิฟรีเซอร์ แอล อาร์ ห้าล้าน <laughs> นะถ้าแม่ตายเล็กกับท่าแม่ตายใหญ่นี่คือมันเป็นการโจมตี damage เท่ากันนะตรงนี้ผมจะเรียกเป็นของคูริลินแล้วกันนะเพราะว่าผมเล่นของพิกโลไปแล้วนะครับในคลิปแรก นี่เส้นทางนี้เป็นเส้นทางของคูริลินนะครับผมซึ่งเรามีโกฮังด้านหลังด้วย นะน่าสนใจ สู้สองคนอย่างนี้เหรออ๋อเหมือนใน เอส บี อาร์ เลยนี่นะครับผม เป็นการสู้แบบสองคนนะครับ โอเคแต่ว่าน่าสนใจดีศัตรูนี่คือรูปแบบเหมือนในด่าน เอส บี อาร์ นะแต่ว่าอย่าลืมว่าศัตรูมันกัน stun ได้ <laughs> โกฮังกัน stun แต่ว่าโกฮังไม่กันซิลกับกันคูริลินกันซิลแต่ว่าคูริลินไม่ได้กัน stun นะครับก็ถือว่าน่าสนใจ นะ ผมยังไม่ขอเปลี่ยนร่างฟรีเซอร์แล้วกันรอให้มันได้อะไรสักอย่างก่อนแล้วกันตรงนี้เพราะว่าเปลี่ยนร่างไปก็ไม่น่ามีอะไรดีขึ้นมาปะ เปลี่ยนร่าง defense แค่แปดหมื่น เปลี่ยนร่างเป็นร่างทองมันมีโอกาส stun สูงก็จริงแต่ว่าไม่รู้ดิ แปลกๆผมไม่อยากเปลี่ยนร่างตอนเนี้ยนะ รอเวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็ ตีใส่คูริลินไปแล้วกันตรงนี้ นะครับ ดูจากสภาพก็ยังไม่น่าตายเท่าไหร่เนาะยังน่าจะพอรอดได้ปะ ไม่น่าตายเนาะครับ เพราะว่าด่านก็ไม่ได้ damage ที่จะแรงจนถึงขั้นสามารถฆ่าได้ขนาดนั้นหรอก นะ เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะนะ สามล้านจากฟรีเซอร์นั่งยาน อี ซี เอ นะครับผม ตูมตายไหมตาย ไม่ตายด้วยแม่งถึกนะเนี่ย เลือดเหลือหนึ่งเหมือนเหมือนเหลือไว้ทำไมไม่รู้เหมือนกัน เหมือนบอสในด่าน เอส บี อาร์ เลยจะตายก็ไม่ตายคุณลินแม่งรอดได้ไงวะเมื่อกี้ โอเคแม้ตายโกฮังมาแสนสองโดนหนักนะเนี่ย มาเซนโกนะฮะ เข้าใจได้ที่ว่าโดนหนักเพราะว่าฟรีเซอร์นั่งยานไม่ได้ไม่ได้มีความถึกอะไรมากมายนะจะบอกให้นะมันไม่ได้ถึกมากนะฮะ เข้าใจได้อยู่ เพราะว่าด่านเนี่ยความยากของด่านมันตกไปของโกคูหมดเลยไงพวก phase แรกๆนี่คือไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่มันจะไปหนักเอาช่วงโกคูแหละฮะ โกคูนี่คือมีหลาย phase ได้พอแม่งตีแรงด้วยไงเออสุดยอดนะครับผมนะก็ปิดฉากไปรอบนี้ ให้ฟรีเซอร์ แอล อาร์ ตัวใหม่เป็นตัวละครปิดฉากไปนะฮะ ดูทรงก็โกฮังไม่น่ารอดอืม ตีเบิ้ลอีกด้วยเนี่ยนะ passive ได้ตีเบิ้ลด้วยฮะ damage สี่ล้านเก้า เบิ้ลก็ประมาณสี่ล้านเก้าเหมือนกัน <laughs> ไม่น่ารอดว่ะโกฮังลาก่อนนะ โอ้โหทีเดียวก็ตายแล้วฮะ ระเบิดโลกทิ้งไปเลย ระเบิดดาวนาเมกบูมบ้านบึ้มบ้านแตกไม่ใช่บ้านบึ้มอะดาวบึ้มเนื้อนะมาเบต้า นะครับเบต้านี่เป็นเบต้า art ใหม่นะครับผมไปดูมาแล้วไม่ไม่น่ามี art ในเกมเลยเออ นี่คือเบต้า art ใหม่ก็เป็นการ spoil ว่าตัวละครจะมาเข้ามาใน part ต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นเบต้าเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าเพราะเป็นนี่คือเป็น art ใหม่ไงเป็น art ภาคนาเมกด้วยอะนะครับ เพราะว่าเขาคงไม่ทำมาแบบเป็นแค่ตัวละครประกอบ ประกอบไม่ด่าหรอกมั้งเออ คงทำมาย้อมขายบ้างแหละเบต้าภาคนาเมกเนี่ยนะโอเคครับ ผมว่าการเปลี่ยนร่างฟรีเซอร์ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะเปลี่ยนร่างไปเลยนี่ Active Skill เอ่อ Skip Animation นะครับผมสามารถปรับได้แล้วเซิร์ฟเรานะก็ปรับเรียบร้อยเมื่อกี้นะฮะเปลี่ยนร่างอย่างรวดเร็วไม่ต้องรอดู animation อะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ผมได้ฟรีเซอร์ฟรีเซอร์เหลืองปลดเส้นทางเพิ่มมาสองเส้นทางนะดังนั้นก็คือ ลุ้นมากว่าไม้ตายของมันเนี่ยจะตีแรงขนาดไหน มาสามล้านห้าก็โอเคนะ อืมไม่แรงจนมากเกินไปแต่ก็โอเค พอพอพอเข้าใจได้นะครับ ลิงก์ผมก็ไม่ได้อัพเต็มเท่าไหร่ด้วย <laughs> นะ มา ก็เหมือนเดิมเราจะให้ฟรีเซอร์ทำการปิดงานเหมือนเดิมนะครับผม รูปแบบสไตล์เดิมๆไปเลย ไม่น่ารอด ฟรีเซอร์สามารถฆ่าได้ป่าวะ ฟรีเซอร์เจอเบต้ามัน critical ยากนะฮะ อืม มันคือข้อเสียของตัวละคร Worldwide ปีนี้คือว่าต้องเจอตัวละครเฉพาะหน้าเฉพาะตัวถึงสามารถการันตี critical ได้ ดังนั้นคือถ้าปวดเส้นทางเพิ่มนี่ก็คือควรมี critical สักหน่อยนะ ไม่งั้นไปเล่นด่านอื่นนี่คือแบบมันจะมันจะแป๊กเอา เออ ตีเบิ้ลก็จริง การันตีเบิ้ลตีแรงก็จริงแต่ว่าถ้ามันไม่คีมันก็ตีไม่เข้าจริงๆจะบอกให้นะครับผม อ่ะว่างไงไม้ตายเข้ามาเจ็บหรือเปล่า ซึบ หกหมื่นโอ้ยเบาอ่ะ ฟรีเซอร์ตัวใหม่แม่งเอาเรื่องมากเลย <laughs> Worldwide ปีนี้ถือว่า Worldwide ปีนี้มันก็เก่งนะเออ เก่งระดับหนึ่งเลยคือมันเก่งแบบแปลกใหม่ด้วยนะฮะ ที่ว่าไม้ตายใหญ่กับไม้ตายเล็กเนี่ย มี damage เท่ากันเลยเออคือตี mega colossal damage เท่ากันเพราะตามหลักปกติอะ ไม้ตายเล็กจะเป็นการโจมตีแบบ colossal damage เฉยๆนะครับถ้าตามหลักตัวละคร แอล อาร์ ตัวอื่นแล้วแต่ว่าอันนี้คือเป็นตัวละคร แอล อาร์ ที่แปลกแหวกแนวมากๆตีมท่าเล็ก mega colossal damage เนี่ยไม่มีเลยในเกมนี้นอกจากมันเองสองตัวใหม่นะครับผม ฟรีเซอร์ทองนะครับปิดฉากไปครับ damage สี่ล้านสี่นะครับผม จาก buff เปอร์เซ็นต์ damage จาก item เมื่อกี้เมื่อกี้ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไงเออคือจริงๆอ่ะจะกะใช้ฮิวเลือดไม่ได้กะใช้เพิ่ม เอ ที เค เพราะว่าเลือดเราเหลือน้อยไงเมื่อกี้มีมีโอกาสตายได้ก็เลยใช้เพิ่มไปก่อนนะครับผมนะมาถึงร่างเฟสโกคูแล้วถือว่ามาเร็วกว่าเมื่อก่อนไม่ใช่เมื่อก่อนเลย ถือว่าเรามาเร็วกว่าคลิปก่อนเยอะเลยนะคลิปก่อนนี่คือใช้เวลาในการผ่านนานเพราะว่าส่วนหลักๆก็คือทีมมันไม่ได้เป็นทีมที่แบบว่า damage ไปไวมากไงทีม Full Power นี่คือ damage ไม่ได้เร็วมากนะครับ แต่ว่าทีมนี้นี่คือ damage แม่งล้นหลามแน่นอนอ่ะดูฟรีเซอร์ แอล อาร์ คือ the แบกของเราเลย โหดจัดๆนะฮะตีเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเอาเลยแล้วก็ตี critical ชัวร์ๆด้วยเนี่ยยิ่งเจอโกคูนะมึงเอ้ย มันยิ่งจะจบไวขึ้นไปประมาณสี่เท่าห้าเท่าด้วยกันน่ะเพราะว่าความสามารถในการ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือแม่งโคตรโกงเลยเว้ย damage หลักห้าล้าน up critical ชัวร์ๆนี่แม่งสุดยอดเลยนะ สี่ล้านเก้านะฮะตัวเพื่อน ไปเลยฟรีเซอร์ full power dead run เย้ ตูม critical สามล้านการันตีเบิ้ลไปอีกสี่ล้าน แม่งอย่าง god อะบอกเลย สุดจัดอะฮะโคตรเจ๋ง เตะยอดหน้าเขาให้ critical ไปสามล้านอีกรอบหนึ่งไหมอีกรอบไปดี ตายแน่มึง <laughs> โดนฟรีเซอร์เล่นงานอยู่คนเดียวตายไหมเนี่ย เตะสี่ล้านห้าการันตี critical ไม่น่าเหลือตาย <laughs> โคตรโหดเลยว่ะโอ้ย ยิ่งเล่นยิ่งอยากได้ว่ะแม่งโหดเกินอ่ะ คือตัวแม่งโคตรโหดแบบ เวลามันเจอโกคูอ่ะเวลาเจอเวลาเจอตัวละครเฉพาะแม่งแม่งจะ ระเบิดโลกมากๆมันจะโคตรดุโคตรโหดไปเลยอ่ะ ตีได้แบบประมาณสี่สามถึงสี่รอบอ่ะแล้วคือถ้ามัน critical ทุกรอบนี่คือมันก็จ๋ามากๆแล้วมันคือแบบ the best ในเกมเลย critical ทุกรอบอ่ะตีเบิ้ลไปสามสี่รอบนี่แบบ ฟินอ่ะ ฟรีเซอร์ golden เปลี่ยนร่างซะ นะครับ หิวขึ้นมา ชึบ กลัวตายไม่ใช่อะไรหรอก โอเค แบบนี้ หลอดดกคังใกล้เต็มแล้วนะ คิดว่า turn หน้าน่าจะทำให้เลือดโกคูต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเลือดโกคูมันต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าทำให้ฟรีเซอร์ใช้ความสามารถในการโจมตี Active Skill ได้ แต่ดูทรงไม่น่าต่ำแล้ววะ ฟรีเซอร์นั่งยาน อี ซี เอ มันตีเบาจังวะ นี่ขนาดศัตรูเป็นสีแดงนะเนี่ย หรือว่าศัตรูเกาะมันเยอะวะ เออ น่าจะเกาะเยอะซะมากกว่า ไม่ใช่ว่าฟรีเซอร์ตีเบาหรอก โกคูมันเกาะเยอะแน่ๆ ไม่ critical ไม่เข้าเลยว่ะ เสียดายเนาะ ฟรีเซอร์ทอง นะครับผมไม่เป็นไร ก็ยังโอเคแหละนะ ได้อยู่ได้อยู่ ล้านห้าจากฟรีเซอร์ตัวฟรีสีม่วง ฟรีเซอร์ม่วงก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างจะโกงมากๆในในพวกแบบด่านของโกคูนะ เพราะว่ามันโคตรถึกเลย ถึกไม่พอซับได้ด้วยนะครับ เป็นตัวละคร key ในการผ่านด่าน เอส บี อาร์ เลยก็ว่าได้นะ ฟรีเซอร์ม่วงตัวฟรีเนี่ยนะครับ ใครบอกตัวฟรีกากๆนะ ไม่ใช่นะฮะ ตัวฟรีนี่แม่งคือ the แบกเลยก็ว่าได้ turn นี้ผมยังไม่ใช้ให้ฟรีเซอร์ได้ไม้ตายใหญ่แล้วกัน เราจะให้ เอ่อ เก็บ เก็บหลอดโลกคังไปก่อน เพราะว่าถ้าเมื่อกี้ฟรีเซอร์มันเก็บไม้ตาย เพราะว่าถ้าเมื่อกี้ฟรีเซอร์เราได้เก็บไม้ตายใหญ่ มันจะได้ มันจะได้หลอดโลกคังขึ้นพอดีไง เพราะว่าเราเก็บลูกแก้วสีฟ้าไปนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะนะ ซึ่งเธอน่าจะได้หลอดโลกคังได้ใช้ด้วยนะฮะ ดังนั้นเราต้องรีบปิดฉากให้ไอโกคูคาเคนตายก่อนเลย ภายใน turn นี้ให้ได้ก่อน ไม่งั้นนี่คือปัญหามาแน่ๆแหละ แต่คิดว่ายังไงน่าจะฆ่าได้แหละ ฟรีเซอร์ตัวเพื่อนมันโหด ห้าล้านหนึ่ง critical ดูดิ โอ้ ระเบิดด่านของจริงอ่ะ คือ mission เนี่ยครับ mission แคท Sworn Enemy ถ้าใครมีฟรีเซอร์ใหม่นะ โอ้โห เหลือล้นอ่ะ เหลือล้นจริงๆอ่ะ ดูแม่งตีดิ บ้าบออ่ะ ตีเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเอาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลไม่ใช่ว่าเบิ้ลทีละสองล้านสามล้านแม่งเบิ้ลสี่ล้าน up ไอ้ห่า ตัวห่าเลยเบิ้ลธรรมดาสี่ล้าน up ไม่ใช่เบิ้ลธรรมดา เบิ้ลไม้ตายเล็กสี่ล้าน up การันตี critical โอ้ โกงเกินนะฮะ turn นี้ก็น่ากลัวนะ ไม่เป็นไรครับ เรามีฟรีเซอร์ม่วงอยู่ ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ฟรีเซอร์ม่วงไปแทงเลย ก็ตามนั้นฮะ turn นี้ถ้าเกิดว่าโกคูมันไม้ตายเข้ามาใส่ถูกคนก็จะโอเค ใส่ถูกคนแล้วนะครับ ใส่ฟรีเซอร์ม่วงมาดีแล้ว เพราะถ้าใส่ตัวสองช่องหลังเนี่ยอันตรายแน่ ขนาดฟรีเซอร์ม่วงโดนแสนห้าคิดดูแล้วกัน ตีโคตรแรงเลยหาด่านหานี่แม่งตีแรงมากนะครับ น่าจะเป็นเพราะผลจากด่านที่เป็นบอลเกงกิไงนะ เลยมี damage ที่แรงนี่ครับผม แต่นี่มันแค่ร่างผมดำ ร่างซูเปอร์ไซย่า damage แรงกว่านี้อีกนะครับผม ไปฟรีเซอร์ ฟรีเซอร์นี่ก็ไม่ได้ตีแรงมาก เป็นตัวละครสาย sup บวกแท้งนะครับผม แต่ก็มีความสามารถในการ critical ที่ง่ายอยู่ เห็นไหม critical สองล้านดาน โอเค น่าจะได้เลือดจากหลอดโดคังเด้งมาเยอะนะ เพราะว่าเราตี critical ไปเมื่อกี้ นะครับผม อ่าฮะ ก็ turn หน้า จะเหลือเลือดไว้สู้ด้วยนะ ประมาณครึ่งหลอดก็โอเคแล้วล่ะ ขอสักครึ่งหลอด up แล้วกันนะ จะได้มีเลือดไว้พอ พอฟัดพอเหวี่ยงได้บ้างแหละตรงนี้นะครับผม มาฟรีเซอร์เป็นร่างสามอ่า เดี๋ยวเจอร่างทองรู้กันแน่ๆว่าเป็นยังไงอ่ะ เจอร่างทองนี่หนาวแน่ๆบอกเลย โอเค ผมจะให้ฟรีเซอร์เขียวตีไปก่อนแล้วกัน เพื่อเป็นการ stack เอ ที เค Defense ด้วย ส่วนหนึ่งไม่งั้นนี่คืออาจจะตีเบานะครับ อ่ะ มา ได้เวลาละเพื่อนเอ๋ย จงตีแรงขึ้นในกว่านี้ เพิ่มความถึกกับ damage เด้งขึ้นไปอีกสี่ล้านหนึ่ง damage นะฮะ อันนี้คือจำไว้ก่อนเลยนะว่าทีมเราอะมันนำเปอร์เซ็นต์ผู้นำมันนำเปอร์เซ็นต์แค่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ย บ้ามาก มึงดูฟรีเซอร์ แอล อาร์ เพื่อนเจ็ดล้านห้า โอ้ บ้าบอ บ้าบอ เจ็ดล้านห้า critical การันตี โอ้โห มันมันเกินไปแล้ว เอออยากได้วะเนี่ยแม่งโหดเกินอ่ะเออ คือฟรีเซอร์แม่งเก่งมาก มีลิงก์ Big Bad Boss damage แม่งสุดจัดๆอ่ะ เวลาเจอโกคูแม่งแบบแม่งคือสุดยอดตัวละครในเกมนะ เวลาเจอโกคูอะฟรีเซอร์ เอาเรื่องมากๆเลยนะฮะ โอเค turn นี้ น่าเป็นห่วงว่ะ เพราะว่า โอ้โห ดูดิ อันตรายนะฮะผมแบบเนี้ย น่ากลัวมากๆ เรามี triple เรามีตัวละครอย่างฟรีเซอร์ทองคำสามตัวก็จริง แต่ว่าน่าเป็นห่วงตรงฟรีเซอร์เหลืองมากๆ งั้นผมขอใช้ item วิสกันนะครับ ป้องกันไปก่อน อันตรายนะครับผม อันตรายมากๆ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ อืม ผมจะให้ฟรีเซอร์ฟ้าอยู่ช่องหน้าไปแล้วกันนะฮะ อยู่ role หลักไปก่อนแล้วกัน ทิ้งไว้ก่อน อือฮึ แบบนี้ โอเค น่าจะ ไม่มีปัญหานะ turn นี้เพราะเราใช้เทพป้องกันไปแล้วนะครับผม ฟรีเซอร์ทองสามตัวก็จริงแต่ว่า สู้ฟรีเซอร์ภาคนาเมกไม่ได้เลยฮะ ภาคนาเมกภาคคลาสสิกแม่งเก่งกว่าเยอะเลย นะ โอเค ตีใส่ฟรีเซอร์ golden สีฟ้าเข้ามาไร้ผลนะครับ เพราะว่าฟรีเซอร์ฟ้ามันกัน damage ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นายคิดผิดแล้วล่ะโกคูที่ตีเข้ามาใส่ฟรีเซอร์ฟ้านะ คิดผิดแบบมหันต์จริงๆ ไม่ critical สองล้านเป็นไงล่ะ เอาเรื่อง นะ สีเหลืองถ้าตี critical ก็ถือว่าตีเข้าแบบเหมือนเข้าสีเลยแหละ critical ทีนึงก็ถือว่าสบายใจได้ โล่งใจไปเลย นะ เมื่อกี้ฟรีเหลืองตี critical นะครับ อือหือ นี่ก็ critical เหมือนกัน โอเค ช่องหน้าดีกว่า ผมว่า โอ้โหฟรีเซอร์เราไม่ได้แม้ตายเหรอเนี่ยฟรีเซอร์ โอ้เสียดายว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ฟรีเซอร์เขียวโอดได้ไหมตายสำคัญนะเนี่ยไม่ได้จริงเหรอ โอ้บ้าบอแล้วอย่างนี้ ก็น่าจะไม่ได้จริงอะครับอือหือเสียดายแย่เลยอะ ไม่เป็นไรครับช่างมัน <laughs> โอ้เสียดายอะฟรีเซอร์เขียวไม่ได้ไม้ตายไม่เป็นไรฮะ มาฟรีเซอร์ฟ้าเอาหน่อยดิสี่ล้านเจ็ด อีโกคู ไอพวกลิงกังเอ้ยระเบิดดาวไปท่าเออ นี่เราให้ฟรีเซอร์ฟ้าจัดการเราก็ได้นะฮะ มีการันตีคีซะเปล่ากลัวอะไร ต่อยท้องไปเตะเตะต่อยต่อยสะใจมากเลยวะ เตะยอดหน้าปิวนู่นสามหินสามตลบเลยทีเดียวติดเบิ้ลธรรมดาแม่เสียดายจริงวะ เอ้ยฟรีเซอร์เขียวติดเบิ้ลต้องงี้ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเออเอาเรื่อง critical ด้วยตายไปเลยโอ้โหเจ๋งจัดจัด <laughs> คือ damage ของทีมหลักๆคือมาจากฟรีเซอร์เพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆว่ะนะ เครดิตนี่คือให้ใครไม่ได้นอกจากฟรีเซอร์เพื่อนจริงๆอ่ะฟรีเซอร์เพื่อนแม่ง the แบกของจริงนะฮะโอเค turn นี้ ผมจะ เอาจริงอยากใช้ item buff โจมตีนะแต่ว่าขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เอ่อ อย่างนี้แล้วกันนะ ชึบ อ่าแบบนี้ turn นี้ยังไม่น่ามีปัญหานะครับผมเพราะว่าตัวละครใส่ป้องกันนี่คือมาเต็มเลย ไม้ตายใส่ฟรีเซอร์ฟ้าโอ้โห นะทำผิดซ้ำทำผิดสอง ใส่เข้ามาก็ไม่เข้าหรอกไม่ต้องใส่เข้ามาเฮ้ยนี่ใส่ฟรีเซอร์ฟ้าแม่งใส่เข้ามาหมื่นเก้าเนี่ย ยังเหลือเล็ดลอดเหรอเนี่ยหมื่นเก้า damage ฟรีเซอร์ฟ้ากัน damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีการตีไม้ตายเข้ามาใส่ฟรีเซอร์ทองฟ้าเข้ามาหลักหมื่น up ก็ถือว่าโอ้ใช้ได้อยู่นะ damage เล็ดลอดเข้ามาหมื่นเก้าเนี่ย นี่ครับมา Golden Freezer มาแล้วได้เวลาการันตี critical นะ การันตี critical นะรอบเนี้ยของจริงนะบอกก่อนนะ โอเค ผมขอใช้นี้แล้วกันนะนี่เลย item ไปเลยครับ แต่เอาจริงเราควรให้เราเลือดต่ำก่อนเปล่าวะค่อยใช้อ่ะ มันจะเป็นการประมาทกันไปเปล่าวะ ผมขอใช้แล้วกันนะเพื่อเป็นการ buff damage นะหมั่นไส้นะฮะอยากจบเกมไวๆไงเอออยากจบไวๆอะครับนะ อยากจบไวๆจังเลยเสียดายว่าฟรีเซอร์เพื่อนโอได้ไม้ตายใหญ่ไปฮะ ก็แอบเสียดายไม่เป็นไรครับมันไม่ใช่ปัญหาหลักเพราะว่าอย่างที่บอกไป ไม้ตายเล็กนี่คือตีแรงถ้าไม้ตายใหญ่นะครับก็หมดห่วงได้นะมา เฮ้ย item ทับไปด้วยครับป้องกันซ้ำสองไปอีกไม่งั้นนี่คือมีโอกาสเสียเลือดสูงได้ นะครับผม อ่ะ มารีบปิดเกมซะ มา damage นะฮะห้าล้านเจ็ดเฮ้ยต่อยท้องโคตรเอาอะ เตะเขาให้ต่อยเขาให้ปิวเข้าไปสามล้านสอง <laughs> ถ้ามันตีไม้ตายใหญ่มันน่าจะขึ้นหลักแปดล้านเก้าล้านได้เลยอะ และคือบวกกับเบิ้ลอะรวมกับไม้ตายการตีเบิ้ลไปอีกอะสองสามที critical ทุกรอบนี่แม่งแบบ ที่สุดของวงการว่ะฟรีเซอร์ ที่สุดแห่งฟรีเซอร์เลยอะก็ว่าได้อะ หกล้านสองการันตี critical จากฟรีเซอร์เขียว ต่อยเขาให้สามล้านห้าติดเบิ้ลตายไปซะ ทีมแม่งอย่างดุขนาดทีมกูนำเปอร์เซ็นต์ไม่ full อะเนี่ย ดุเกินอะ โอ้ ฟรีเซอร์แม่งโคตรดุเลยทีมฟรีเซอร์ใหม่แม่งดุมากเลย <laughs> โคตรบ้าเลยอะ ลองเอาทีมนี้ไปเล่นแบบลองเอาทีมฟรีเซอร์ แอล มาตัวใหม่ไปเล่นในด่านของ Legend Goku จี ที Edition ดูดิฮะ โอ้โหน่าจะเอาเรื่องเลยนะเออ เอาเรื่องเลยนะ นั่นแหละครับนี่ก็คือคลิปการผ่าน mission ของ แอล มาฟรีเซอร์ตัวใหม่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะง่ายเลย คือถ้าใครไม่ได้มีฟรีเซอร์ตัวใหม่ก็ให้ฟรีเซอร์เพื่อนแบกเอาแล้วก็ใช้ฟรีเซอร์เขียวผู้นำแทนเหมือนผมไม่แหละฮะเล่นได้เล่นผ่านด้วยนะครับทีมแม่งโหดมากๆขนาดผู้นำของผมมันยังนำไม่ full มันยังมันยัง damage แรงขนาดนี้เลยนะถือว่าโคตร god เลยนะเออทีมแม่ง god มากๆเลยงั้นก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้ามีคำถามอะไรอยากสอบถามก็สามารถสอบถามมาเสมอเลยนะครับจะคอยตอบให้ตลอดนะครับผมงั้นก็โอเคคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย